ไรองแเร่องม่ยงหน้าดึงกันเหด้วเหรอตะ้มสอือหือไม่ต้องหนวดหอกนะหนวดดำๆหน่อยให้หนวดหอบไปด่ไแล้เสียชื่อเสียงหมด